สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี พอตอทุกๆคนนะคะยูทูบเบอร์สายพอตอทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า My Love ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะคะ ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะสำหรับคนที่กด เออติดตามแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันกดไลค์แล้วก็เข้ามาดูคลิปให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้แหละค่ะนะ มายเลิฟ เจ เจ ก็จะพูดไปเรื่อยๆนะคะ ในความรู้สึกของเรานี้แหละค่ะ รู้สึกของเราก็คือการที่เดินเข้าหาลุงหรือว่าพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องลุงนี่แหละค่ะเนาะ อันเมื่อวานเราก็พูดถึงว่าในเรื่องการสื่อสารของสื่อมวลชนหลายๆหลายๆหน่วยนะคะ ที่เข้าไปหาลุงในวันนั้นนะคะ คือเราติดตามมาเนาะนะคะ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนก็คงจำได้ทุกๆครั้งนั่นแหละค่ะที่เราจะเอ่ยถึงเนาะเพราะว่าทุกๆคนที่เป็น เอฟ ซี ตัวยงของลุงพลป้าแตนเนี่ยจะจำได้เหตุการณ์ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นกับลุงพลในวันนั้นแหละค่ะ คือจากที่เขาไม่พอใจลุง ในสิ่งที่ลุงไม่ได้ทำไม่ได้ ตอบสนองในสิ่งที่ ทุกคนต้องการ ก็เดินออกจากชีวิตลุงทุกอย่างก็โถมเข้ามาที่ลุงนั่นแหละค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นทุกๆอย่างที่ จะทำให้ลุง คือไม่มีโอกาสที่จะได้ เกิด ไม่มีโอกาสที่จะได้เดินไปต่อ เหมือนที่ เขาเคยตั้งความหวังว่าจะดึงให้ลุงเป็นคนที่มีชื่อเสียงคนที่รู้จักมากมาย คือทำคอนเทนต์อะไรก็แล้วแต่ที่ทำแล้วมันมีรายได้เข้ามานะคะคือลุงเขาไม่อยากที่จะไปหลอก เอฟ ซี ของเขาไม่อยากที่จะให้ เอฟ ซี ของเขาผิดหวังในตัวเขาว่าทำไมเขาเพราะวันข้างหน้าความลับมันไม่มีในโลกอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ลุงพลป้าแตน ความลับมันไม่มีในโลกอยู่แล้วหากวันนั้นลุงตัดสินใจทำในสิ่งที่เขาทำล่ะ พอวันผ่านๆไปแล้ว เอฟ ซี ลุงพลไม่ได้รู้ความจริงว่าลุงทำเพราะเพราะสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้ ซึ่งบางที เอฟ ซี ลุงป้าอาจจะรับไม่ได้ในสิ่งนั้นด้วยซ้ำไป ลุงเขาถึงตัดสินใจที่จะไม่ทำตามใครบางคนเพราะลุงเขามีความคิดเป็นของตัวเอง เชื่อมั่นในความคิดของตัวเองเชื่อมั่นในความดีที่ตัวเองมีอยู่เชื่อมั่นอยู่ตลอดว่าสิ่งที่เราไม่ได้ทำทำไมเราจะต้องไป มีคดีทำไมเราจะต้องไปตกเป็นผู้ต้องหา เราต้องเอาความบริสุทธิ์ของเราสู้ให้ถึงที่สุดเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมกลับคืนมาให้ครอบครัว ลุงเขาถึงต่อสู้ทำทุกอย่างนะคะ ที่จะให้ทุกคนได้รู้ว่าสิ่งที่เขาโดนกล่าวหามันไม่ได้เป็นความจริง เขาจะต่อสู้เพื่อเรียกศักดิ์ศรีความเป็นคนของเขากลับคืนมานะคะ เราก็ได้เห็นได้เห็นทุกๆคนที่ออกไปจากลุงป้านะคะ โจมตีลุงป้าในช่วงนั้นใช่ไหมคะ ทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะคะ สารพัดเรื่องเลยค่ะ แม้แต่บางใครบางคนยังพูดด้วยซ้ำว่าจะทำให้เขากลับไปไม่มีฝาบ้านเป็นของตัวเองด้วยซ้ำไปเห็นไหมคะ คือทุกคนในวงการสื่อในวงการ ที่เป็นดารานักร้องอะไรก็แล้วแต่หลายหลายคนออกมาโจมตีออกมาเหยียดหยามลุงพลในช่วงนั้นนะคะ ทั้งทั้งที่ยังไม่รู้ความจริงด้วยซ้ำว่าอะไรเป็นอะไร แต่ทุกคนออกมา โจมตีหรือว่าแซะลุง ถึงจะไม่เอ่ยชื่อไกลๆ แต่เราทุกคนไปฟังแล้วก็ได้รู้ได้ได้เห็นในสิ่งเหล่าเหล่านั้นใช่ไหมคะ ทีนี้พอคนที่ยังอยู่กับลุง พออยู่ไปอยู่มาเจอ เอฟ ซี ของลุง พูดอะไรหรือคอมเมนต์อะไรบางครั้งไม่พอใจ กลับไปโทษลุง กลับไปโยนความผิดให้ลุง แล้วไม่พอใจมากๆ ถอยห่างจากลุงไป แต่ออกมาพูดว่าอย่าผลักมิตรให้เป็นศัตรู เห็นไหมคะ ทั้งๆที่ลุงไม่เคยผลักใครเลย แต่คนเหล่านั้นพร้อมใจกันเดินออกจากลุง และจะมาหาว่าลุงผลักมิตรให้เป็นศัตรูได้อย่างไร ใช่ไหมคะ ช่วงนั้น มายเลิฟ เจ เจ ออกมาโต้สิ่งเหล่านี้เลย ถ้าคุณมีความซื่อสัตย์มีความจริงใจให้กับลุงจริงๆนะ ต่อให้คนเป็นพันเป็นหมื่นมายุยงมาส่งเสริมหรือว่ามาชี้นำทางของคุณ เมื่อคุณมีความคิดเป็นของตัวเอง ไม่ต้องให้ใครมาจูงจมูก คุณมองในข่าวคุณรู้อยู่แล้วว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับลุงมันคืออะไร วันที่คุณเดินเข้าหาลุงคุณมาเพราะอะไร คุณจะไม่เชื่อคำสิ่งเหล่านั้นนะคะ ที่ไม่ว่าใครก็แล้วแต่จะอยู่ฝั่งไหนมาพูดยังไง ใส่หูหรือว่าคอมเมนต์ให้คุณได้อ่าน คุณจะไม่เขวไม่ไปทำอะไร ไม่นอกลู่ใน จุดยืนของตัวเอง ในความคิดของตัวเองในวันที่เดินเข้าหาลุงนั่นแหละค่ะ นอกจากว่าคุณเดินเข้าหาลุงไม่มีความจริงใจ เข้าไป เพื่อสิ่งที่ตัวเองหวังนะคะ ทุกคนหวังค่ะ แม้แต่ มายเลิฟ เจ เจ นี่แหละค่ะ ก็หวัง หวังที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเองในทาง YouTube แต่ทุกวันนี้ มายเลิฟ เจ เจ ไม่เคยได้เงินแม้แต่บาทเดียวจากช่อง YouTube นะคะ เพราะ มายเลิฟ เจ เจ ไปทำผิดข้อติดแดงทาง YouTube ท่านยังไม่เปิดโอกาสให้ มายเลิฟ ได้สร้าง นะคะ ได้สร้างรายได้ มายเลิฟ ก็สอบถามคุณหนิงไปแล้ว แต่ว่า เราเข้าไปสอบถามแล้วว่าเราจะสามารถสร้างรายได้ได้ไหม เขาก็ตอบมาว่ายังไม่ได้ ไม่สามารถจะสร้างรายได้ได้ เราก็อยู่อย่างนี้ค่ะ คือทุกคนมีความหวังว่า เพราะช่วงปีนั้นนะมันเกิดโรคระบาดใหญ่นะคะ คือโควิด สิบเก้า ทุกคนต่างมีปัญหาทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะคะ คือทั่วโลกนะแม้ตอนนี้มันก็ยังมีปัญหาสารพัดเรื่องนะคะ ยิ่งยุโรปตอนนี้นะคะ แตงกวาลูกหนึ่งนะปาไป ร้อยกว่าบาทแล้วค่ะ แค่แตงกวาลูกเดียวอะลูกเล็กๆนะนะคะ มันไม่ได้ใหญ่เหมือนแตงบ้านเราด้วยซ้ำไปนะคะ มันยังปาไปร้อยกว่าเลย จากเมื่อก่อนแค่สามสิบกว่าบาทนะคะ ตอนนี้มันปาไปร้อยกว่า มันปาไปเท่าไหร่แล้วนะมันทวีคูณไปกี่เท่าตัวนะสามเท่าตัวแล้วตอนนี้นะคะ เห็นไหมคะ ทุกคนก็คิดว่าวันหนึ่งฉันจะต้องสร้างรายได้ได้ ฉันต้องหาเงินเพื่อที่จะมาจุนเจือครอบครัว เลยเดินเข้าไปหาลุง แต่ในวันที่พวกคุณได้คอนเทนต์ได้อะไรมากมาย ถึงคุณไม่มีจุดยืนว่าคุณจะไปช่วยไปสนับสนุนคือไปต่อต้านในคนที่รุมทำร้าย ซึ่งคนที่เราคิดว่าเขาบริสุทธิ์ แต่เมื่อคุณคิดที่จะไปสร้างรายได้กับเขา พอคุณออกไป แค่อย่าโจมตีเขา อย่ามาแซะเขา อย่ามาด่าเขาแค่นั้น เอฟ ซี ลุงพลก็ไม่เคยคิดที่จะไปตอบโต้นะคะ แต่คนที่เราเห็นออกไปแต่ละคนนะคะ กลับมาแซะลุงมาด่าลุงตลอดเวลานะคะ เอาความเท็จมาพูดอยู่ตลอดเวลา แล้วไอ้คำว่าอย่าผลักมิตรให้เป็นศัตรูเนี่ยนะคะ มันไม่มีใครผลักคุณออกไปเลย ตัวคุณพร้อมใจกันเดินออกจากลุงต่างหากล่ะนะคะ เพราะลุงไม่ทำตามไม่อยู่ใน control ของพวกคุณหรือเปล่านะคะ คือลุงเขาเป็นตัวของเขา อะไรที่มันผิดเชื่อเลยว่าลุงจะไม่ทำ อะไรที่มันเอาเปรียบผู้อื่น เชื่อได้เลยว่าลุงป้าไม่คิดจะทำแน่นอน อันนี้ มายเลิฟ เจ เจ ถึงจะไม่รู้จักป้าลุงเป็นการส่วนตัวมา แต่สิ่งที่เรามองเห็นในการกระทำของเขา เราเห็นอย่างนั้น มายเลิฟ เจ เจ พูดได้เกินล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยว่าลุงไม่ทำ ป้าไม่ทำแน่นอนที่จะเอาเปรียบผู้อื่นนะคะ มีหลายคนมากมายนะคะ คอมเมนต์ไปบอก เวลาลุงป้าไปน่ะ เวลาเอแขกไป ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็น เอฟ ซี ไปลุงป้าไม่ค่อยต้อนรับ เราไม่ได้อยู่ในตรงนั้น บางทีคลิปบางคลิปคนเขาถ่ายกันหวัดดี หรือว่าการทักทายไปแล้ว แต่เราไปเห็นในคลิปที่ลุงป้าคุยเฉยๆ หรือว่าไม่ได้คุยแล้ว เราก็เข้าใจว่าลุงป้าเป็นแบบโน้นเป็นแบบนี้ ทั้งๆที่เราไม่ได้เข้าไปเห็นด้วยตัวตนของเราเองว่าในวันวันนั้น หรือว่าช่วงเวลานั้น เขาได้ทำอะไรไปบ้าง แต่เราก็คิดไปก่อนแล้วนะคะ นี่แหละค่ะก็คือ สิ่งที่เราได้เห็นได้ฟังและก็ได้ติดตามเกี่ยวกับชีวิตลุง มายเลิฟ เจ เจ ได้ไปหาลุง ได้ไปพูดคุย และ มายเลิฟ เจ เจ ก็ยิ่งเชื่อ และก็ทวีความทวีคูณความมั่นใจของตัวเองว่างั้นเถอะค่ะว่าลุงป้าเป็นคนดีแน่นอน ไม่คิดที่จะให้ร้ายใคร ไม่คิดที่จะทำลายใคร ไม่คิดที่จะเอาเปรียบใครค่ะ นี่คือลุงกับป้าในสิ่งที่ มายเลิฟ เจ เจ เห็นนะคะ ใครอะไรจะว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ มายเลิฟ เจ เจ ก็จะมาพูดมาตอกย้ำอยู่เสมอแล้วค่ะ ใครที่ยังคิดว่าอย่าผลักมิตรให้เป็นศัตรูน่ะ เลิกคิดได้เถอะค่ะ เพราะไม่มีใครไปผลักคุณ คุณจะเอาตัวของคุณออกไปเองต่างหาก แต่เมื่อออกไปแล้วก็อย่าโจมตีลุงป้าก็พอค่ะนะคะ เพราะเราติดตามเรามองทุกๆคนนั่นแหละค่ะ เชื่อว่า มายเลิฟ เจ เจ เชื่อว่านะคะ ใช่ไหมคะ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกคน ใครที่เป็น เอฟ ซี ลุงพลป้าแตน เชื่อมั่นว่าลุงพลป้าแตนไม่ได้ทำอะไรที่มันเป็นความผิดนะคะ คือไม่ได้ทำอะไรที่ทำให้ เอฟ ซี ลุงพลคิดว่าเขาเป็นคนกระทำเนี่ย จะเชื่อมั่นอยู่ตลอด จะมีจุดยืนของตัวเองนะคะ จะไม่เปลี่ยนใจง่ายๆ จากคนที่เราติดตามเขามาตั้งแต่ต้นน่ะนะคะ ต่อให้เราจะชื่นชอบใครสักคนที่เป็นยูทูบเบอร์พูดดีแค่ไหนนะคะ แต่เราก็ต้องเชื่อมั่นในจุดยืนของเรา ว่าเราคือมาในสายลุงมาเพื่อปกป้องคนที่เราเข้าใจว่า เขาไม่ได้ทำคนที่เราเชื่อมั่นว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำเขาถูกกลั่นแกล้งจากสารพัด ทุกอย่างเลยอะนะคะ ทุกอย่างเลยที่กลั่นแกล้งเขาเราคิดและเราเข้าใจอย่างนั้นในส่วนตัวนะคะ เราไม่ไปโทษใครหรอกค่ะนะคะ แต่เราก็อยากจะออกมาปกป้องและออกมา แย้งกับคนที่คิดต่างจากเรานี่แหละค่ะนะคะ คือ มายเลิฟ เจ เจ เชื่อของ มายเลิฟ เจ เจ อย่างนี้นะคะ นะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่ คนที่เข้ามาหาลุงป้านะคะ การทะเลาะเบาะแว้งของคนแต่ละคนที่เข้ามามันมีเรื่องส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่ มายเลิฟ เจ เจ จะไม่ไปยุ่งค่ะ เพราะสิทธิของแต่ละบุคคล นะคะ ความคิดของแต่ละบุคคลมันแตกต่างกันได้นะคะเนาะเราแค่ยืนมั่นในจุดจุดยืนของเรา เชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำเชื่ออุดมการณ์ของตัวเองว่าตัวเองเข้ามาจุดนี้เพราะอะไรนะคะ อันนี้คือตัวตนของ มายเลิฟ นะคะ เนาะสิ่งรอบข้างของ มายเลิฟ หรือคอมเมนต์อะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ดี มายเลิฟ เจ เจ จะไม่จดจำจะไม่เอามาใส่ใจ หรือจะไม่คือเราทุกคนน่ะคือไม่ชอบการที่เห็นไหม ตอนที่ข่าวทุกข่าวทุกช่องใหญ่ๆเขารวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นพรรคเป็นพวกเรายังไม่ชอบ เหตุไฉนเราจะต้องแบ่งพรรคแบ่งพวกกันเพื่อโจมตีซึ่งกันและกันในเมื่ออุดมการณ์เราเหมือนกันอุดมการณ์คือออกมาปกป้องคนที่ไม่ได้ทำอะไรผิดคนที่คิด เราคิดว่าเขาน่ะโดนถูกใส่ร้ายหรือกลั่นแกล้ง เราอุดมการณ์เดียวกันนะคะเราควรยึดมั่นในอุดมการณ์ของตัวเองและ ความที่เรามีจุดยืนของตัวเองนะคะนะคะ อันนี้ มายเลิฟ เจ เจ ก็จะพูดประมาณนี้ค่ะเพราะในคลิปนี้ก็ยาวเลยเนาะเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อนะคะ วันนี้ออกมายืนข้างๆถนนค่ะอาจจะมี รถผ่านไปผ่านมานะคะได้ยินเสียงรถเนาะนะคะเพราะว่า มายเลิฟ เจ เจ มาในสวนค่ะว่าจะมาทำความสะอาดสวนเพราะว่าเดี๋ยวอีกเดือนกว่าๆก็จะเข้าหน้าร้อนนะเนาะนะคะในคลิปนี้ มายเลิฟ เจ เจ ก็ฝาก เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนนะคะ เราทุกคน มายเลิฟ เจ เจ เชื่อนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคน หรือว่าแม้แต่พี่ๆน้องๆที่ติดตามข่าวนี้ ทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเอง ทุกคนเป็นสายบุญ ทุกคนเห็นข่าวมาตลอด จงเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองเห็นข่าว และสิ่งที่ตัวเองติดตามค่ะนะคะ ไม่ต้อง คือ เราไม่จำเป็นที่จะต้องให้ใครชี้นำว่าเราต้องเป็นอย่างนี้ ต้องเป็นอย่างนี้ ต้องเป็นอย่างนี้ เราใช้ใจใช้สมอง นะคะ คิดและไตร่ตรองเนาะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ฝากผลิตภัณฑ์ลุงพลป้าแตนทุกๆตัวนะคะ ที่ทำออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่เนาะ และก็ผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงพลนะคะ มาดิพีทของคุณรัชนี ลูทินแซดของคุณอ้อม ก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์นะคะ ชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นนะคะ ตามกำลังของเรานั่นแหละค่ะ อย่าทำให้เกินตัว มันทำให้เราเป็นทุกข์นะคะ หากเราไม่มีช่วยกันดูคลิป แล้วก็ไลฟ์สดลุงพลป้าแตนโดยไม่ข้ามโฆษณา เท่านี้ก็คือหนึ่งแรงกำลังใจของเราที่จะส่งถึงลุงพลป้าแตนแล้วนะคะ ถึงเราจะมีน้อย เราทำตามกำลังของเราค่ะ เราทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ เราให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ แค่นี้เราก็มีความสุขนะคะ และก็ผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงพลป้าแตนนะคะ มาดี้พีทของคุณรัชนี ลูทินแซดของคุณอ้อม ก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์นะคะ ชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นตามที่เราชอบค่ะ ตามกำลังของเราอย่าทำให้เกินตัวนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ